สวัสดีครับ รถดีเราต้องรีวิว by Top เท็น Garage วันนี้สำหรับใครที่กำลังหารถไซส์เล็กประหยัดน้ำมัน วิ่งในเมืองก็สะดวกออกต่างจังหวัดก็สบายเราขอแนะนำเจ้านี่เลยครับ TOYOTA Vios ปี สองพันสิบสี่ รถบ้านมือเดียว Book Service กุญแจสำรองครบ รถคันนี้ไฟนะครับ เดิมๆ โคมเดิมใสกริบ กระจังหน้า ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอย ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรถคันนี้เราจะได้ไฟตัดหมอก แล้วก็ในส่วนของ part รอบคัน ขอย้ำว่า part รอบคันนะครับผมสำหรับรถคันนี้ นะฮะผิวพรรณเรียกได้ว่าสภาพสีฉ่ำวาวกันเลยทีเดียว คันนี้แจ้งนิดหนึ่งนะครับ เรามีเก็บสีในส่วนของช่วงล่างตรงนี้นิดหน่อยนะฮะซึ่งเป็นเรื่องปกติของการใช้งานอาจจะมีสะเก็ดหินนู่นนี่นั่นจากลูกค้าเดิมตัวนี้เราเก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับผม ผิวพรรณเขาดูดีนะฮะในส่วนของ part รอบคันรายละเอียดต่างๆ เรามาดูกัน นะครับผมอ่าตัวนี้เรามีมือจับโครเมียมให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกาบกันน้ำฝนนะครับสี่ชิ้นอันนี้ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สำหรับรถคันนี้นะครับผมล้อแม็กเราก็จะได้แม็กอลลอยโรงงาน ขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมยาง Michelin ดอกยางยังเต็มๆอยู่เรียกได้ว่าขับรถใช้งานกันได้อย่างสบายใจ นะครับผม ส่วนของไฟท้ายกันเลยนะฮะไฟท้ายดีไซน์โฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ตสวยงาม โคมไฟเดิม นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ตัว E นะฮะตัวนี้ หนึ่งจุดห้า E นะครับมีสปอยเลอร์ดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวให้ลูกค้าได้เรียบร้อยมีไฟเบรกอีกดวงหนึ่งอยู่บริเวณนี้ นะครับช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับผ้า สักหลาดนี่คือเดิมๆหมดเลย นะครับผม อุปกรณ์นะครับยางอะไหล่ ตัว อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับตัวซับในตัวนี้ด้านในนี้เดิมหมดนะฮะ แล้วเรามาดูในส่วนของตัว หมุดต่างๆนะครับตัวน็อต นะครับเห็นไหมเอ่ยนั่งบาเรียบร้อยสวยงามนะฮะคันนี้ไม่เคยมีแกะไม่เคยทำสีนะฮะแปลว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน นะครับลูกค้าซื้อไปลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ได้รถเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยซ่อม ในส่วนของตัวถังต่างๆนะฮะแนวตะเข็บไล่ดูเดิมๆหมด นะครับผมอันนี้เราเปิดให้ดูอย่างชัดเจนเลย นะฮะแนวเดิมๆของสีตัวถังรอบคันนะครับฉ่ำวาว นะฮะดู clean clean clear clear รถคันนี้นะครับรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะเรียกได้ว่าใช้ในเมืองหรือวิ่งออกต่างจังหวัดก็ประหยัดน้ำมันกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูส่วนของห้องเครื่องกัน นะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างเดิมนะครับได้เครื่อง วี วี ที ไอ นะฮะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร เครื่องเรียกว่าแห้งๆไม่มีเยิ้มนะครับเรามาดูในส่วนของโครงสร้างหลักกัน นะฮะตัว น็อตนะครับนั่งบ่าไม่มีแกะสักชิ้นนะเรามาดูเรามาไล่กันดูเลย นะครับบริเวณนี้นะฮะหรือว่าจะไล่ไปส่วนคานนี่คือคานเดิมนะครับผม สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะฮะรอยต่อของโรงงานอยู่ครบเหมือนเดิม นะครับในส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะน็อตอยู่ ตามตำแหน่งของเขาเลยนะฮะไม่มีแกะใดๆทั้งสิ้น นะครับผม อ่ะตัวหัวโช้คทั้งหลายสติกเกอร์มอกนะฮะอยู่ครบ ดูแนวตะเข็บด้านหน้าก็เรียกได้ว่าเรียบร้อย นะครับผม รถคันนี้นะฮะที่สำคัญหากตรวจพบว่ารถคันนี้ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากเราซื้อคืนเต็มจำนวนครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับคุณลูกค้าซื้อไปอุ่นใจได้เลยเพราะว่าเรามีวารันตีสองปี สองหมื่น โลระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนให้คุณลูกค้าไปเลยเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับเม็ดอาร์คกัน นะฮะเม็ดอาร์คนี่ ไล่ดูทีละจุดได้เลยนะฮะคมกริบสวยงามไม่เคยมีการ ผ่านะฮะไม่เคยมีการตัดไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราพามาดูภายในกันนะครับผมสำหรับ interior คันนี้เริ่มจากคอนโซลหน้าก่อนดีกว่านะฮะคอนโซลหน้าเป็นหนัง พี ยู Design Sport นะครับตัดด้วยโลหะนี่ เรียกว่าสวยงามเข้ารูปมาถึงบริเวณ ตัวหน้าฟอนต์วิทยุนะครับรถคันนี้รองรับแผ่น ซี ดี นะครับผมไม่ว่าจะเป็น USB ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดเพลงมาฟังได้หรือสามารถลิงก์กับโทรศัพท์มือถือของท่านเพียงใส่ตัว AUX ตัวนี้เข้าไปก็สามารถลิงก์ต่อโทรศัพท์ของคุณลูกค้าได้ นะฮะแอร์เรียกว่าเย็นๆกันเลยทีเดียวสำหรับพวงมาลัยคันนี้นะครับเรียกได้ว่าสภาพกริบน้องๆป้ายแดงเลยเอาตรงๆนะฮะตัวนี้ก็จะได้แอร์แบ็กนะครับตัวนี้เลขไมล์เราให้ท่านผู้ชมมาดูเลยทีเดียวนะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผมวิ่งใช้งานเรียกก็ได้ว่าไม่เยอะนะไม่เยอะเท่าที่ควรก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติ นะครับอ่าตัวนี้เราจะได้ระบบไฟฟ้านะฮะกดกระจกขึ้นลงนะครับออโต้นะครับผม เซ็นทรัลล็อค นะครับ สำหรับ TOYOTA Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ รถบ้านมือเดียวคันนี้ออกห้าง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้เราขายเพียง สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท เรียกได้ว่าถูกลงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะสำหรับการผ่อนคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ แปดสิบสี่ งวดจะอยู่ประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้น รถคันนี้เราการันตีอีกรอบหนึ่งนะฮะ ในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม สวมซาก สวมทะเบียนเปลี่ยนเลข ตัดต่อตัวถังตัดดามคัสซี่ หากพิสูจน์ได้เราซื้อคืนเต็มจำนวนสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสามารถแอดไลน์ Official ของเราได้ที่ แอท ท็อป เท็น Garage หรือ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง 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 ตามด้านล่างนี้ได้เลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.